เทศบาลนครลำปาง เป็นเมืองที่มีการพัฒนาสิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพ สังคม และขยายฐานทรัพยากรชุมชน ด้วยการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในการดำรงชีวิต และช่วยให้ประชาชนมีศักยภาพสูงสุดในการดำรงชีวิต ซึ่งมุ่งเน้นการเติบโตอย่างสมดุล ทั้งด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ คือ หนึ่ง มีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ ให้ความสำคัญกับการมีนโยบายพัฒนาท้องถิ่นด้านสิ่งแวดล้อม มีการจัดการขยะและสิ่งปฏิกูล มีการเข้าถึงน้ำบริโภคและอากาศที่สะอาด สอง มีสถานที่ที่เอื้อต่อสุขภาพ มีการจัดการสุขลักษณะของสถานที่ ทั้งที่พักอาศัย ตลาด ร้านอาหาร โรงเรียน ให้ได้มาตรฐาน และเอื้อต่อการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ สาม ประชาชนรอบรู้และสุขภาพดี ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสุขภาพ การรวมกลุ่มทางสังคม และสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพแก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย จากการดำเนินการดังกล่าว ทำให้เทศบาลนครลำปาง ผ่านการประเมินรับรองเมืองสุขภาพดี ระดับทอง ได้รับเกียรติบัตร และโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข มาครองได้สำเร็จ